ขออนุญาตเด้อ คำใหญ่ใส่มือเลย โอ้ กล้องอยากสั่นเด้อบาดนี้ มา คำแรก เพื่อพี่เพื่อน้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ไข่พี่น้อง ไข่ ไข่ อันบ่าวเล็กไปเห็นอยู่แจคะนา นี่ ก็เลยว่าคิดออกพี่น้อง อันว่าสิเผา เผากินกับตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บๆ ไข่สามหน่วยพี่น้องนี่ เบิ่งเด้ มันหากันนั่น อิหยังเกาะ มันยังติดอยู่พี่น้อง ขี้ดินนี่ ขี้มันก็ยังติดอยู่นี่ มา ว่าสิเผาแซ่บๆ พี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง บรรยากาศอยู่ทุ่งนา โอ้ แซ่บๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง ไข่สามหน่วย นี่เก็บมาแต่แจไฮ่นาพี่น้อง ขี้ยังติดอยู่นี่ เห็นบ่ ไป มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิสุกหรือบ่ ไปเอาเฟืองมาปกก่อนพี่น้อง มา เอาไข่มา
ไข่ได้นี่นะ
เอาเด้อ สิได้กินอยู่บ่เต้ สิสุกอยู่บ่
โยโย่
นี่พี่น้อง
โอเค
นี่ เผาไข่พี่น้อง เอ้า เดี๋ยวไปหาตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง
ต้ม ฮะ ต้มไข่เลย ปิ้งไข่
ปิ้งไข่
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ตากล้องตกพี่น้องที่นี่ ป้า เกือบโทรศัพท์แตก เกือบ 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 พี่น้อง เกือบ เอา ปงลุ่มพี่น้องเอ้ย ปงเทิงบ่ รู้สึกว่าบ่สะดวกปานใด นี่ เตรียมมาเรียบร้อย ตายแล้ว ทางน้าบ่าวเพิ่นส่วนแปลงคันหนองสระ ดูดหนองสระใหม่ มา จับ มา โอ้ ตำเบิดนี่แหละ แซ่บๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ เลย เอาใส่เลย ปงลุ่มนะ ปงเทิงมันตำบ่สะดวกพี่น้องเอ้ย อีหลีพี่น้อง ทะลุจอเลยเด้นี่ นี่ ป๊าดโธ่ ย่อยสดๆ พี่น้อง ตำใส่ปลาแดกตอน มื้ย หอมคักขนาด นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ เห็นอยู่บ่ นี่
อย่าเลย กินนี่
ป๊าดโธ่ หอมพี่น้อง หอม นี่พี่น้อง แบบว่าเตรียมมาเรียบร้อย สะดวกสบาย ผัก โอ้ย ผักเน้นๆ เลยพี่น้อง นี่ นี่ไปนี่แหละ เอ้ย อย่าคมมันหลาย มันบังบ่เห็น มาพี่น้องมา แซ่บกัน นี่ โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย น้ำย่อยสุดๆ น้ำลายแตกพี่น้อง น้ำลายแตก โอ้โห เกือบ เกือบ นี่ ว้าโต คือสั่นแท้ จับดีๆ นะ มือกล้องกะ เอ้ย อย่าให้มันสั่นหลาย ปะดู ปะ ปะ เออ นะ ปะมันก็ได้ นี่พี่น้อง ลืมๆ นี่ แคบหมู แคบหมู คลิปนี้ยาวๆ เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้อง นี่ มา แคบหมู แคบหมู ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ตำบักหุ่งแคบหมู ไป ว้าย ตาแซ่บขนาด เอา นิดมานี่แหละ ป๊า สีสันพี่น้องเห็นอยู่บ่ นี่ เอ้ย มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ตำบักหุ่ง ใส่ไข่ ไข่ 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 มา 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 เคลียร์ขึ้นมา โอ้ย มา มา โอ้ย คำแรก โอ้ย จ้ำเอาเด้อ เจ้าถิ่นเจ้าทาน เจ้าดินเจ้าดอน นำลูกนำหลาน
หมดแล้ว ไข่มีสามหน่วย
บรรยากาศอยู่ข้างเถียงพี่น้อง ไป
ไอ้เล็ก เอาเถอะพี่ เอา
ไปคล้องมาพี่ โตสองคน
เด้
ใส่
เขาแต่ผู้เดียว เขาหลายคน
นี่พี่น้อง เผาไข่ นี่ โต โอ้ย ฮ้อน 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 ไป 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 ไป
เขาหลายคนปวดโลด
นี่พี่น้อง ตัวเผาจนไหม้เลยตัวนี้
พอกิน
เพื่อเฮ็ดได้เรื่องขนาด โอ้ นี่ ถือว่ากินได้อยู่ได้นี่ โอ้ย ไหม้พี่น้อง ไหม้ ไหม้ โอ้ ได้กินครึ่งหนึ่ง ใส่ นี่ ไข่หน่วยหนึ่งเหลือเท่านี้แล้วพี่น้อง นี่ เอ้ย ขออนุญาตเด้อ คำใหญ่ใส่มือเลย โอ้ กล้องอยากสั่นเด้อบาดนี้ มา คำแรก เพื่อพี่น้องแซ่บๆ นำกันพี่น้อง แกะเนาะ แกะเนาะ หมดแล้ว
แกะแล้วถิ่ม
มันกินได้เหรอ แคบหมู ปลาแดกตอนพี่น้อง เอาไว้อันจีกกำลัง
เบิ่ง
มา ใช่ฮะ
เอา เอาสาว
เอ้ย สิให้น้องสาวแกะให้ เหลือหน่อย เหลือให้ เป็นไง สุกบ่
สุกเฉย
ในการสุดตอนนี้พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ຫຍັງຂາວເອີຍ?
ເອົາໄປ.
ຫຼານຊາຍເຫັນຢູ່. ແຊບ ຈັກແຊບເລີຍ ສົງໄສຢາກເຂົ້າຢູ່. ສຸກເສີຍພີ່ນ້ອງ. ຫອມ. ຫຼານຊາຍ ເຜົາ ຫອມ ເຜົາເຟືອງພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ເຜົາເຟືອງ. ໂອ້ ຫອມດີນະ ລອງເບິ່ງ. ມາ. ເອົາ ເຊັດ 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 ໂອ້ ກ້ອງ ກ້ອງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າ ອັນນີ້ບໍ່ມີຫວ່າງວາງເນາະ ບົງໃສ່ຕັກນີ້ແຫຼະ ຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດພີ່ນ້ອງ. ມາ ຍັງອີກແລ້ວ ຕ້ອງຮ້ອນທ້ອງ. ບໍ່ຢາກຄອບແລກເນາະ. ນ້ອງສາວເພິ່ນຢູ່ທາງກາງເນາະ ເພາະວ່າ <coughs> ເລນກ້ອງມັນບໍ່ພໍກັນ. ຄັບ ຜັກສະຫຼັດກອບໆ ສົດ ເກັບມາແຕ່ສວນ. ເບິດ ໜ່ວຍ.
มัน แคบหมูกรอบแฮง มื้อนี้ <coughs> เฒ่าพ่อเพิ่นดูดไฮ่นาใหม่เนาะ ดูดกวางออก เดือน 6 เดือน 7 มีน้ำนี่ซื้อปลามาปล่อย เอา เซ็ตๆๆๆ ลง <laughs> โอ้ กินแบบ มันลมไปหน่อย คำใหญ่ เด้อ กินไปนำ จับกล้องไปนำหน่อย มันลมแฮง ไข่พี่น้อง ไข่เผา โอ้ หอมอยู่เลย น้าบ่าวมาส่องพี่น้อง โอ้ย กรอบ โอ้ ม้างตอน ม้างตอนพี่น้อง อ้าย ตัวนี้แหละ โอ้ย นัวคัก นัวคักพี่น้อง นัวคัก จีกปลาแดก
ล้างกล้อง เช็ดหน้ากล้อง
มาแล้ว มาแล้ว เริ่มหน่อย นัวคักขนาด นัวคักขนาดพี่น้อง นัวคักขนาด เป็นไง นี่
หาเป็นมาไปที่ก่อนแค่
ไปอ่ะ แค้นเข่า เอา เอา โอ้ คักพี่น้อง คัก คัก ปลาแดกนะ เออ จางแล้วบ่อยากพอปลาแดก
มากค่ะ ไม่มีแต่เอาไปชิม
น้ำนัวมันอยู่พี้พี่น้องเอ้ย เอา ขออนุญาตน้ำนัวมัน ลั่นกรอบๆ พี่น้องเอ้ย ไคแต่แข้วดีเนี่ย คันแข้วบ่ดีนะห้วย ไปเลย น้องเป็น เนี่ย ซีมมันก็แซ่บอยู่แล้ว คำสุดท้ายพี่น้อง ขอตัวนี้นะ นี่ พี่น้อง จีกตอน จีกตอน สำหรับบ่าวเล็กนี่ มักตอนพี่น้องเอ้ย บ่มักกระดูกปานใด แบบนัว แซ่บอยู่ โอเค ถ้ากินกับปลาแดกละละก็ยังแล้ว เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กก็สิขอลาตัวไปก่อนเนาะ จบคลิปเพียงเท่านี้ แต่ว่าบ่อิ่ม เดี๋ยวจะไปกินหลังกล้องต่ออยู่ เอ้า คันมักคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ก็สิพยายามลงคลิปเนาะ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปอาทิตย์หนึ่งละ เผ็ด เอาลาไปก่อนเนาะ จั่งใดบ่าวเล็กก็ขอบใจทุกท่านเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามมาตลอด บ่ว่าจะเป็น FC อยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ ส่วนหลายก็พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยแหละที่เบิ่งบ่าวเล็ก โจ้ เผ็ด เอาลาไปก่อนพี่น้อง ไม่ยังไง สบายดี